ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยาย High School DxD เล่มที่ สิบสี่ บทที่ หนึ่ง ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับหลังจากคลิปที่แล้วเลอาร์ได้พูดถึงเหตุผลที่เหล่าจอมเวทได้ทำสัญญากับปีศาจมันก็มีอยู่สามข้อด้วยกันหลังจากที่พวกอิเซได้ฟังแล้วในตอนนั้นพวกเขาก็ได้คิดในใจกันว่าใช่แล้วเนื่องจากเลอาร์เกโมลีซึ่งเป็นลูกสาวของปีศาจระดับสูงของเกโมลีที่มีอายุถึงเกณฑ์ที่เหมาะสมแล้วจึงได้ตัดสินใจที่จะให้เลอาร์ นำกลุ่มเกโมลี่ที่นำโดยเธอเข้าสู่ช่วงเวลาข้อตกลงกับเหล่าจอมเวทเซนเวียเองก็ได้เอียงศีรษะของเธอด้วยท่าทีที่ซับซ้อนในตอนนั้นเซนเวียได้พูดออกมาว่าชีวิตช่างน่าสนใจและฉันเองก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะถูกเรียกโดยจอมเวทหลังจากได้ยินเซนเวียกล่าวเช่นนั้นอิเซก็คิดในใจว่าใช่เธอพูดถูกแล้วฉันเองก็คิดเหมือนกันฉันไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะเป็นคนที่ต้องกำลังพูดในอะไรบางอย่างเช่นนี้ฮือฮือแล้วคุณจอมเวทแสนสวยจะเรียกฉันไหมนะแม้แต่น้อยเลียสเองก็ได้หัวเราะคึกๆในระหว่างที่อิเซก็กำลังจินตนาการอยู่นั้นลอร์ดไวเซ่ได้พูดขึ้นมาว่าใช่หากว่าผู้ที่เป็นมนุษย์ที่เกี่ยวข้องกับพลังพิเศษปกติแล้วเธอจะเป็นคนเลือกและคนที่จะได้รับการอัญเชิญก็คือปีศาจและสัตว์ประหลาดและนั่นก็คือเหตุผลที่ฉันต้องการให้ทุกคนให้ความสำคัญกับข้อตกลงนี้พวกเธอจะไม่สามารถยกเลิกสัญญาที่ทำได้ง่ายๆถ้าพวกเธอได้ทำข้อตกลงพวกเธอจะต้องทำงานอย่างจริงจังแต่ถ้าพวกเธอทำสัญญากับคนที่มีความสามารถต่ำ เราผู้คนจะตั้งคำถามกับสภาพของพวกเราดังนั้นเลือกคู่ค้าที่ดีที่สุดที่มีอยู่สำหรับเราจอมเวทนี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุงการค้นคว้าเกี่ยวกับพลังพิเศษของพวกเขาต่อไปแต่สำหรับพวกเราหรือว่าพวกเธอปีศาจมันก็คือธุรกิจการทำสัญญากับมนุษย์ธรรมดาและสัญญากับเหล่าจอมเวทการทำสัญญาทั้งสองอย่างนี้จะทำให้เราเป็นปีศาจที่ยกระดับขึ้นมาและจากได้ฟังเช่นนั้นคนอื่นๆก็ได้พยักหน้าให้กับคำพูดของลอร์ดไวเซ่ใช่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้สามารถทำเช่นนี้ได้นี่คือธุรกิจการตั้งเป้าที่จะให้เป็นระดับสูงไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้นั้นมันก็เป็นไปไม่ได้การทำสัญญากับเหล่าจอมเวทอิเซเขาก็ตั้งใจว่าจะหาคู่หูที่ดีที่สุดให้เจอแต่เขาเองก็หวังว่าจะหาแม่มดที่สวยงามถ้าเป็นไปได้และอิเซก็ได้จินตนาการถึงแม่มดภายในใจของเขาคุณปีศาจช่วยฟังคำขอของฉันหน่อยได้ไหมพอได้ยินเช่นนั้นอิเซก็ตอบไปว่าแน่นอนยกเว้นแต่ว่าจะให้ฉันขยำหนมนมโอป้าของเธอตามราคาเช่นเคย และจากที่อิเซตอบไปเช่นนั้นสาวน้อยจอมเวทก็จะตอบกลับมาว่าคุณปีศาจคุณนี่ซนจริงๆเลยนะ มันมหัศจรรย์มากเลยการที่มีหุ้นส่วนธุรกิจแบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่พิเศษมากจริงๆในขณะที่อิเซก็กำลังจินตนาการอยู่นั้นคนในโกจังได้พูดขึ้นมาว่ารุ่นพี่คะก็กำลังคิดเรื่องอะไรที่ซุกซนอยู่ใช่ไหมคนในโกจังที่กำลังนั่งอยู่บนตักของอิเซ ได้หยิกไปที่ขาของเขาและทำสีหน้าที่จริงจัง ในขณะที่พวกเขาได้ทำสิ่งนี้เลอัสเองก็ได้มองมาที่นาฬิกาในห้องนี้ และในตอนนั้นเธอก็พูดขึ้นมาว่า มันก็ขึ้นอยู่กับเวลา ทุกคนที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของสมาคมจอมเวทจะติดต่อพวกเราผ่านวงแหวนเวทมนต์ ดังนั้นจงประพฤติตัวให้ดี พอได้ฟังเช่นนั้นอิเซก็คิดในใจว่า โอ้ ฉันต้องระวังตัวแล้ว คนในโกจังก็นั่งอยู่บนตักของฉันก็ได้ลุกขึ้นมาข้างๆ เมื่อพวกเขาทุกคนได้นั่งบนโซฟาอย่างมีมารยาท วงแหวนเวทมนต์ขนาดใหญ่จึงได้ปรากฏขึ้นบนพื้นของห้องนี้ แสงสว่างบนพื้นมาได้ก่อรูปเป็นรูปวงกลม หลังจากที่เห็นเช่นนั้นคีบาได้พูดออกมาว่า นี่มันสัญลักษณ์ของเมฟิสโตเฟเลส เขาคือปีศาจในตำนาน และเป็นคนที่ได้ทำข้อตกลงกับบรรพบุรุษของจอห์นผู้ใช้หมอกของกลุ่มวีรชน ในขณะที่อิเซก็กำลังนึกถึงเรื่องนั้น วงแหวนเวทมนต์นั้นก็ได้แสดงภาพโฮโลแกรมขึ้นมา ภาพโฮโลแกรมของชายวัยกลางคน ที่นั่งอย่างสง่างามบนเก้าอี้ได้ปรากฏขึ้นมาต่อหน้าต่อตาของอิเซ เขาก็มีส่วนผสมของสีผม สีแดงและสีน้ำเงินที่มัดแน่นเอาไว้ด้วยกัน และเขาเองก็มีดวงตาที่แหลมคม และมีสีแปลกๆ โดยที่ตาขวาของเขาเป็นสีแดงและตาซ้ายเป็นสีน้ำเงิน ชายผู้นี้ให้บรรยากาศที่ลึกลับคล้ายกับว่าเป็นท่านจอมมารอจกาเบเซบับ และเขาก็มีรูปลักษณะที่โดดร้ายอยู่เล็กน้อย ใบหน้าที่ดูน่าสะพรึงกลัวของเขาก็ได้เปลี่ยนไปเป็นรอยยิ้ม แล้วพูดออกมาว่า โอ้เลอัสจังก็สักพักหนึ่งแล้วนะที่ไม่ได้เจอกัน เขาพูดออกมาด้วยน้ำเสียงเบาๆ อิเซก็คิดว่าเขาก็น่าจะมีน้ำเสียงที่น่ากลัวกว่านี้ อิเซก็เลยผ่อนคลายอารมณ์เขาลงในทันที และเลอัสเองก็ได้ตอบการทักทายของเขากลับไปว่า มันก็นานมาระยะหนึ่งแล้ว ท่านเมฟิสโตเฟเลส พอได้เช่นนั้นเขาก็ตอบกลับมาว่า โอ้ เธอนี่ก็สวยขึ้นเหมือนกับแม่ของเธอเลยนะ คุณย่าและทวดของเธอก็เป็นคนสวยทั้งหมดเลย พอได้ฟังเช่นนั้นเลอาร์ก็พูดออกมาว่าขอบคุณมากค่ะสำหรับคำชม เลอาร์เองก็ได้แนะนำบุคคลนี้ให้กับพวกอิเซได้รู้จัก ทุกคนบุคคลนี้ก็เป็นอสูรเสริมกำลัง และเป็นประธานสมาคมเหล่าจอมเวท ท่านเมฟิสโตเฟเลส หลังจากที่เลอาร์พูดจบเมฟิสโตได้พูดขึ้นมาว่า สวัสดีครับทุกท่าน ฉันเมฟิสโตเฟเลสได้โปรดดูหนังสือ เพื่อทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับฉัน หนังสือที่เขียนเกี่ยวกับฉันบนโลก เขาได้พูดอะไรบางอย่างเพื่อเปรียบเทียบตั้งแต่แรก แต่ว่าตอนนี้อิเซก็ได้เข้าใจแล้วว่าบุคคลนี้ก็เป็นหัวหน้าของเหล่าจอมเวท และอิเซก็ไม่เคยคิดเลยว่าปีศาจจะยืนอยู่บนจุดสูงสุด ในขณะที่อิเซกำลังคิดแบบนั้น เลเวลที่นั่งอยู่ข้างๆเขาก็ได้กระซิบบอกเขาเบาๆ หลังจากที่เขาได้ทำข้อตกลงกับจอมเวทคนแรก และเขาก็ยังคงอยู่ในโลกมนุษย์ หลังจากการตายของจอมเวทคนนั้น และเขาเองก็เข้ารับตำแหน่งสูงสุดของสมาคมจอมเวทในทันที พอได้ยินเช่นนั้นอิเซก็คิดในใจว่าหืมเขาก็ชอบโลกมนุษย์อย่างนั้นเหรอ และต่อมาอิเซก็ได้พูดออกมาว่าเขาเป็นอิสระใช่ไหมไม่มีอะไรเหมือนกับฉันในบ้านของฉันกับสิ่งของ อิเซได้ถามเขาเพราะว่าเขากังวลเรื่องนี้อิเซก็ไม่เคยได้ยินอะไรเกี่ยวกับที่เรียกว่าบ้านเฟเรสดังนั้นอิเซจึงได้สงสัยว่าเขาเป็นเพียงแค่บุคคลธรรมดาหรือไม่และต่อมาเลอัสจึงได้ช่วยอธิบายออกมาว่าท่านเมฟิสโตเฟเรสเป็นหนึ่งในผู้อาวุโสสูงสุดในบรรดาปีศาจและเขาก็ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในโลกมนุษย์นอกจากนี้เขาก็ยังคงเป็นเจ้านายของเทนนินเมื่ออิเซได้ยินเช่นนั้นเขาก็ถึงกับช็อกไปเลยกับคำพูดของลีอาร์ตและอิเซก็คิดในใจว่าโอ้คนผู้นี้ก็คือราชาเจ้านายของราชามังกรเทนนินที่ยังคงเป็นปริศนาจนถึงตอนนี้ ในระหว่างที่อิเซก็กำลังตกตะลึงเมฟิสโตได้พูดขึ้นมาว่าฉันได้มอบชิ้นส่วนของราชินีให้กับเทนนินคุงเขามาบอกว่าเขาต้องการที่จะช่วยเหลือเผ่าพันธุ์มังกรที่ใกล้จะสูญพันธุ์ใช่แล้วเขาเป็นต้นแบบของราชามังกรทุกตน ฉันไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมหรือเกี่ยวข้องอะไรกับการจลาจลของโลกปีศาจดังนั้นโดยพื้นฐานแล้วฉันก็ปล่อยให้พวกเขาท่องเที่ยวได้อย่างอิสระ ตาแก่เทนนินเป็นราชินีนั่นเป็นเหตุผลที่ความสมดุลโดยรวมของความสามารถของเขานั้นดีโอ้คุณก็เรียนรู้สิ่งที่คุณก็อยากจะรู้ในสถานที่แห่งนี้ได้อย่างไม่คาดฝันอย่างแน่นอนและอิเซก็เริ่มคิดว่าเขาก็ดูน่ารักตั้งแต่ที่เขาได้เป็นราชินีแม้ว่าเขาจะแก่แล้วก็ตามในขณะที่อิเซได้นึกถึงตาแก่มังกรเทนนินเลเวลได้ให้ข้อมูลกับเขาเพิ่มเติมอีกว่าเห็นได้ชัดว่าคุณเมฟิสโตเฟเลสเขาเป็นปีศาจรุ่นเดียวกันกับรุ่นจอมมารรุ่นแรกแม้ว่าจะดูเหมือนไม่เข้ากันแต่นั่นก็เป็นเหตุผลที่เขามีความแตกต่างทางรัฐบาลเก่าที่ซ่อนตัวอยู่ในโลกมนุษย์ พอได้ยินเช่นนั้นแล้วอิเซก็คิดในใจว่าจึงได้มีเหตุผลเช่นนั้นนะเดี๋ยวก่อนนะเป็นรุ่นเดียวกันกับจอมมารยุคเก่าเขาก็อยู่มานานแค่ไหนแล้วล่ะเนี่ยถึงจะดูเหมือนกับว่าเป็นชายวัยกลางคนแต่ว่าอายุขัยของเขานั้นมันก็ยืนถึงขนาดไหนแล้วเนี่ย ไม่ปีศาจก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปลักษณะภายนอกของพวกเขาได้และคนที่ชื่นชอบ ปรับเปลี่ยนรูปลักษณะของตนเองอย่างอาจารย์อาซาเซลและคุณมิคาเอลที่ดูเหมือนกับว่าพวกเขาจะอาศัยอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันที่มีรูปลักษณะที่ดูเยาว์วัยมันก็มีหลายคนที่ดูเหมือนกับว่าเป็นชายหนุ่มหน้าตาดีหรือว่าเป็นชายวัยกลางคนส่วนผู้หญิงเองก็อาจจะสวยงามก็ได้เช่นกันแต่ก็มีบุคลิกที่เหมือนกับคนแก่แต่ดูเหมือนว่าในขณะที่เลเวลกระซิบอยู่นั้นเขาจะได้ยินเสียงกระซิบของเลเวลดังนั้นเมฟิสโตจึงได้พยักหน้าใช่แล้วถูกต้องฉันเกลียดคนพวกนั้นมากนั่นเป็นเหตุผลที่ฉันชอบจอมมารยุคปัจจุบันอย่างเซอร์เซคุงและเซเลฟาวจังท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ยอมรับในสิ่งที่ฉันทำเป็นส่วนใหญ่แทนที่จะมาจู้จี้จุกจิกกับคนแก่ๆที่จะออกคำสั่งให้ฉันไปทำอย่างนั้นอย่างนี้และฉันเองก็กลับรู้สึกเบื่อหน่ายกับพวกเขา จากจอมมารปัจจุบันฉันก็มีความคิดที่แตกต่างกับอาโจกะและมีมุมมองที่แตกต่างกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าฉันจะเกลียดเขาหรือว่าอะไรก็ตาม และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ท่านเฟเรสได้เข้าร่วมทำงานกับรัฐบาลยุคใหม่ และหลังจากนั้นเฟเรสได้พูดออกมาอีกว่าเลอาจังที่จะฟังเรื่องราวของชายชราคนนี้ณที่แห่งนี้ แน่นอนว่าก็เป็นเด็กดีจากตระกูลเกมอรี่ แม้แต่คุณปู่ของเธอ คุณทวด และคุณย่าทวดก็ยังพูดคุยกันได้ง่าย คุณปู่และคนอื่นๆก็สบายดีไหม นานแล้วนะที่พวกเขาได้เกษียณตัวออกไป พอได้ฟังเช่นนั้นเลอาร์ตก็พูดออกมาว่า ใช่ค่ะ พวกท่านได้อาศัยอยู่อย่างเงียบๆภายในอาณาเขตของตระกูลเกมอรี่ เลอาร์ตก็ได้ตอบกลับไปอย่างนั้น และอิเซก็ได้เข้าใจแล้วเลอาร์ตเองก็มีคุณปู่อยู่เหมือนกัน แน่นอนว่าเลอาร์ตก็ได้บอกกับอิเซมาก่อนแล้วว่า หัวหน้าครอบครัวคนปัจจุบันได้ทิ้งทุกอย่างให้กับทายาทรุ่นต่อไป แล้วได้เกษียณอายุหลังจากการส่งต่อครอบครัวให้กับเขา และส่วนตัวของเลอาร์ตเองก็ได้วางแผนเอาไว้แล้วว่าจะทำอย่างไรหลังจากที่ได้เกษียณอายุของเธอ และเธอเองก็บอกว่าเธอจะอาศัยอยู่ในญี่ปุ่น ดูเหมือนว่าเธอเองจะคิดเอาไว้ล่วงหน้าที่เกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ส่วนใหญ่แล้วด้วย แม้ว่ามันจะยังไม่ได้เป็นหัวหน้าครอบครัวก็ตาม แน่นอน มันจะเป็นสิ่งที่เธอได้ทำหลังจากที่เธอได้รับตำแหน่งหัวหน้าครอบครัว และได้เติมเต็มความฝันของเธอทั้งหมดแล้ว ที่จริงอิเซก็สงสัยอยู่ว่าหลังจากนี้อีกสักหนึ่งร้อยปีหรือว่าพันปี เขาสงสัยว่าญี่ปุ่นจะเป็นอย่างไรในตอนนั้น และอิเซก็ไม่สามารถจินตนาการถึงมันได้ และหลังจากนั้นลีอาร์ตและท่านเมฟิสโตก็ยังคงพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีต สังคม และเกี่ยวกับโลกธุรกิจของเหล่าจอมเวท เลอาร์ตได้ถามขึ้นมาว่าแล้วท่านเมฟิสโตเฟเลสท่านได้พูดคุยกับโซน่าแล้วหรือยัง พอได้ฟังเช่นนั้นเฟเลสได้ตอบกลับมาว่า ไม่น่าเสียดาย ฉันจะพูดคุยกับเธอในภายหลังเลอาร์ตจัง ดูเหมือนว่าเธอก็จะมีค่ารับใช้ใหม่ และเธอเองก็ต้องการที่จะพูดคุยกับฉันหลังจากที่พวกเขาได้เข้าร่วม และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ฉันได้มาพูดคุยกับพวกเธอก่อน และอีกอย่างฉันได้พูดกับไซออสบานคุงแล้ว และเซ็กไวล่าอากาเลสแล้วด้วย พอได้ฟังเช่นนั้นเลอาก็ตอบว่าเข้าใจแล้วข้ารับใช้คนใหม่ของโซนาฉันเองก็เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้มาแล้ว ในระหว่างนั้นอิเซเขาก็ตกใจเมื่อได้ยินบทสนทนาของพวกเขา ประธานนักเรียนโซนาก็กำลังรับสมาชิกคนใหม่ของเธอ และได้ยินมาว่าเธอเองก็มีคนอยู่ในใจแล้วด้วย แต่ว่าท้ายที่สุดมันต้องเกิดขึ้น และอิเซก็รอคอยที่จะได้เจอกับพวกเขาเหล่านั้น ตามที่อิเซได้ยินมา ตำแหน่งที่ได้รับเข้ามาใหม่ก็เป็นลูกและอัศวิน จะเข้าร่วมกับสมาชิกเพิ่มเติมของพวกเขา จะมาจากโรงเรียนเดียวกันกับพวกเราหรือเปล่านะ เพราะว่าในโรงเรียนแห่งนี้เองก็มีนักเรียนที่ออกมาจากโลกเหนือธรรมชาติ อยู่มากมายเช่นเดียวกัน อิเซจึงได้คิดอย่างนั้น ในระหว่างที่อิเซคิดอยู่นั้นเมฟิสโตได้พูดขึ้นมาว่า โอ้ พวกคุณทุกคนเป็น Rookie Four พวกเธอได้รับความนิยมอย่างมากในสมาคมจอมเวทของพวกเรา และในสมาคมของฝ่ายอื่นๆ และฉันเองก็มีผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่หลายคนบอกให้ฉันได้จัดการกับเรื่องนี้กับพวกคุณทุกคนโดยเร็ว พอได้ฟังเช่นนั้นแล้วอิเซก็คิดในใจว่ามันคืออะไรล่ะนั่นลูกี้ฟอเรสฉันเองก็ไม่สามารถช่วยตนเองได้ แต่อิเซก็สามารถถามเลเวลได้กับคำพูดที่เขาเพิ่งจะได้ยินเป็นครั้งแรก ในตอนนั้นเลเวลก็พูดออกมาว่า มันเป็นสัญญานามที่จะมอบให้กับปีศาจรุ่นใหม่ ทั้งสี่ตนได้แก่ไซออสบาน ท่านเซ็กไวล่าอากาเลส ท่านเลอัตเกโมลี และท่านโซนาเซทีแม้แต่เมื่อมองดูย้อนกลับไปในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมา ยังเรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่รวบรวมลูกน้องที่มีแนวโน้มว่าจะอยู่ในระดับพิเศษ คุณเองก็รู้หรือไม่ว่าการดูประวัติศาสตร์ของโลกปีศาจมาโดยตลอด รุ่นที่คุณและท่านเลอาร์ตเป็นอยู่ในตอนนี้ มันเป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดาสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ หลังจากได้ฟังเช่นนั้น อิเซก็คิดในใจว่าอย่างนั้นหรอกเหรอ ดังนั้นพวกเราจึงได้อยู่ในหมู่คนรุ่นใหม่ที่น่าทึ่ง ใช่แล้วความแข็งแกร่งของคุณไซออสบานและคีบานั้นมันก็มากเกินไปแล้ว ในระหว่างที่อิเซคิดเช่นนั้น จากนั้นก็ได้มีคนเข้ามาในห้อง แล้วก็เป็นอาจารย์อาซาเซลได้พูดขึ้นมาว่า แย่จังเลยนะ ฉันเป็นคนเดียวที่ต้องอยู่ในการประชุมที่นานขึ้น โอ้ นั่นไม่ใช่เมฟิสโตหรอกเหรอ เมื่อได้เห็นภาพโฮโลแกรมจากเวทมนต์ เขาก็ได้ตอบสนองด้วยรอยยิ้มทันที และเมฟิสโตซังเองก็ได้ยกมือขึ้นอย่างนุ่มนวล เมื่อได้เห็นอาซาเซล ในตอนนั้นเมฟิสโตได้พูดขึ้นมาว่า เฮ้เฮ้อาซาเซล ไม่ได้เจอกันนานตั้งแต่ที่พวกเราได้พบกันครั้งสุดท้าย และฉันเองก็ขอพูดคุยกับเลอาจังก่อน พอได้ยินเช่นนั้นอาซาเซลก็ตอบว่าใช่ สมาคมของเหล่าจอมเวทก็ยังคงมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก ยิ่งไปกว่านั้น นายต้องการที่จะไปดื่มต่อหลังจากนี้ไหม ฉันได้รับแอลกอฮอล์ดีๆมาด้วย พอได้ฟังเช่นนั้นแล้วอิเซก็คิดในใจว่าเขาก็มีความรู้สึกว่าทั้งสองคนนี้ก็รู้จักกันมานานแล้ว และอิเซจึงได้ถามอาจารย์ของเขาว่า อาจารย์รู้จักกับเขาด้วยเหรอครับ เมื่ออิเซได้ถามไปเช่นนั้น อาจารย์สุดเลิฟก็ได้ตอบกลับมาว่า ใช่ ฉันย้อนกลับไปเมื่อเมฟิสโตได้ทำตัวห่างเหินออกจากรัฐบาลเก่าของพวกปีศาจ พวกเราเกอร์กอรี่อนุญาตให้ตนเองได้ติดต่อกับเขาเป็นการส่วนตัว และต่อมาอิเซก็คิดในใจว่าเฮ้อเฮ้อเขาก็แน่ใจว่าอดีตผู้คุมกฎอาซาเซลที่รู้แนวทางของตนเอง และยิ่งไปกว่านั้นบุคคลนี้ก็มีความเกี่ยวข้องกับสถานที่อื่นๆอีกมากมาย เมื่อได้ฟังอาซาเซลพูดเช่นนั้น เมฟิสโตได้พูดออกมาว่า ใช่แล้วข้อมูลของเกรกอรี่ก็ช่วยได้มากอาซาเซล เพราะว่าตอนนี้ฉันเองก็ยังได้รับความช่วยเหลือจากเกรกอรี่อยู่เลย พอเมฟิสโตได้พูดเช่นนั้นอาซาเซลก็พูดว่า พวกเราเองก็เหมือนกันเมฟิสโต ไม่มีข้อเสียสำหรับ เทวดาตกสวรรค์อย่างพวกเราที่จะมีความสัมพันธ์กับสมาคมนักเวทมนต์อย่างลับๆ และพวกเราเองก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บเรื่องนี้ให้เป็นความลับอีกต่อไป เนื่องจากมหาอำนาจทั้งสามได้เป็นพันธมิตรกันแล้ว และหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในโลกธุรกิจของพวกเขาโดยทิ้งพวกอิเซเอาไว้ยังข้างหลัง และเมฟิสโตได้พูดขึ้นมาว่าอะไรนะอย่างจริงจังตำนานที่ปฏิเสธที่จะสร้างพันธมิตรกันเพื่อเจรจา และมากกว่านั้นดูเหมือนว่าก็มีผู้สืบสวนเหตุการณ์ของมังกรที่ถูกกล่าวขานก่อนหน้านี้ ดังนั้นพวกเธอก็ไม่ควรจะคาดหวังกับพันธมิตร โดยพื้นฐานแล้วพวกเขาเองก็ตัดความสัมพันธ์กับพวกเรา ด้วยเหตุนี้เราจึงไม่สามารถรับข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับตำนานที่แยกตัวออกไปได้ พอได้ฟังเช่นนั้นอาซาเซลก็พูดขึ้นมาว่า เรื่องนั้นเหรอ ฝ่ายจอมมารเก่าได้ละเลยฝ่ายอื่นๆโดยสิ้นเชิง
เออ
แม้ว่าพวกกบฏจากกลุ่มของพวกเขาจะหันคมเขี้ยวใส่พวกเรา และพวกเขาเองก็อาจจะยังคงโง่เขลาเกี่ยวกับเรื่องนี้ พออาซาเซลได้พูดจบแล้ว เมฟิสโตได้พูดออกมาว่า และนั่นก็เป็นการพิสูจน์ว่าพวกเขาได้หลีกหนีจากพวกเรา ที่ขโมยเหล่าผู้คนที่เชื่อในตัวของพวกเขาไปมากเพียงใด โดยเฉพาะพวกเรา ปีศาจเทวดาและเทวดาตกสวรรค์ที่ถูกบันทึกเอาไว้ในพระคัมภีร์ไบเบิล นั่นมันก็ถูกเกลียดชัง เป็นอย่างมากจากกลุ่มอื่นๆ และฉันเองก็บทขยี้เทพนิยายไปกี่เรื่องแล้ว และเราก็ได้เปิดเผยตำนานและเหล่าผู้คนก็เชื่อไปอีกเรื่องแล้ว และคุณก็ไม่สามารถบอกได้ด้วยซ้ำว่ากำลังคิดอะไรอยู่ในกลุ่มที่กำลังตอบโต้การเจรจา และฉันก็เดาว่าพวกเราก็สามารถพึ่งพาความเป็นผู้นำของหัวหน้าเหล่าเทพของเรานั้นได้ โดยธรรมชาติแล้วเราก็ได้สูญเสียเหล่าจอมมารและพระเจ้าที่แท้จริงไป ดังนั้นตำนานของพวกเราจึงได้อ่อนแออย่างน่ากลัวจากความเป็นจริง และมันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงเลยถ้าประวัติศาสตร์ที่พวกเรากำลังจะก่อสร้างขึ้นมานั้น คิดว่ามันเป็นของปลอม พออาซาเซลได้ยินเช่นนั้นเขาจึงได้พูดขึ้นมาว่า ถึงอย่างนั้นพวกเราก็ต้องดำเนินชีวิตของพวกเราต่อไป แม้ว่าโลกใบนี้จะไม่มีพระเจ้าและเหล่าจอมมาร พวกเราก็ยังคงมีชีวิตอยู่ได้ พอได้ฟังอาซาเซลกล่าวเช่นนั้น เมฟิสโตก็พูดออกมาว่า ใช่ เพราะงั้นฉันก็เลยชอบจอมมารในปัจจุบันด้วย และฉันเองก็เลยไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับมัน พอทั้งสองคนได้พูดคุยเช่นนั้น อิเซก็คิดในใจว่าการสนทนาของพวกเขาทั้งสองคนนี้ก็อยู่ในระดับที่สูงมากจนฉันเองไม่เข้าใจอะไรเลย บางทีพวกเขาก็อาจจะตระหนักได้ ดังนั้นอาจารย์และคุณเมฟิสโตเฟเลสจึงได้หยุดสนทนาของพวกเขา และเข้าสู่หัวข้อหลักในครั้งนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า